เราไม่บังคับใครเข้าสู่ระบบ แต่เราจะใช้รางวัลและความภาคภูมิใจของท่านเองเป็นตัวนำรวยทุกวันเงินล้านเก้าคนคนละหนึ่งล้านบาทคนละหนึ่งล้านบาทคนละหนึ่งล้านบาท
ผู้ที่ประกาศบนเวทีปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ก็คือหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยจุลภามวิวัฒน์ ประกาศนโยบายรวยทุกวันเก้าล้านเก้าคน ตามที่บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะมีประกาศนโยบายใหญ่
ค่ะ
ของเพื่อไทย แล้วก็คือหาทันทีท่านผู้ชมฮะ นโยบายที่ว่านี้ก่อนจะไปฟังเสียงกันเนี่ย อธิบายก่อนเพราะมีการโพสต์ขยายความในเวลาต่อมาว่า นโยบายที่ว่านี้คือ จะมีเศรษฐีเงินล้านทุกวัน วันละเก้าคน
ไม่เว้นวันหยุด
ทุกวันวันละเก้าคนคนละล้าน โดยแบ่งเป็นสี่รางวัล สุ่มจากเลขบัตรประชาชน
จะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือเกษตรกรค่ะ
ซึ่งมาขึ้นทะเบียนเกษตรกร หลักของนโยบายนี้ที่เพื่อไทยประกาศก็คือต้องการ Data หรือข้อมูล เพราะ Data หรือข้อมูลจะเป็นตัวกำหนดนโยบายรวมถึงการแก้ปัญหาได้ทุกอย่างได้ตรงประเด็นที่สุด Data จึงมีสิ่งสำคัญ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร จะสุ่มมาหนึ่งชื่อทุกวัน
ก็จะได้หนึ่งคนนะคะหนึ่งล้านบาท
กลุ่มที่สองก็คือ
กลุ่มอาสาสมัครอย่างเช่นอสมหรืออสสค่ะเช่นกันจะมีการสุ่มขึ้นมาหนึ่งชื่อหนึ่งล้านบาท
ถือว่าเป็นกลุ่มที่เสียสละเพื่อสาธารณประโยชน์
ค่ะ
อสมหรืออสสหรือจะมีมากกว่านี้คือกลุ่มอาสาที่เป็นสาธารณประโยชน์ จะสุ่มขึ้นมาหนึ่งชื่อทุกวันรับไปหนึ่งล้าน กลุ่มที่สาม
กลุ่มผู้สูงอายุค่ะ
นี่ฮะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะสุ่มขึ้นมาหนึ่งชื่อหนึ่งล้าน และกลุ่มที่สี่
คือกลุ่มประชาชนที่ยื่นภาษี
นี่ฮะ
สุ่มหนึ่งชื่อหนึ่งล้านบาทเช่นกันค่ะ
อีกห้ารางวัลสุ่มจากการ จับจ่ายใช้สอยแล้วรับใบเสร็จที่ถูกต้อง
ใช่ค่ะก็จะได้กลุ่มนี้เนี่ยนะคะในแต่ละวันจะสุ่มขึ้นมาห้าชื่อเท่ากับห้าคน
อืม อืม
ได้คนละหนึ่งล้านบาท
นั่นก็แปลว่า ไม่ต้องทำอะไร เพียงแต่ว่าไปซื้อของไม่ว่าจะไปซื้อของที่ไหนอย่างไร ร้านเล็กร้านใหญ่ก็ตามที ให้เอาใบเสร็จดิจิทัล เอาใบเสร็จดิจิทัลนะครับทุกผู้ชม ซึ่งโครงการนี้เพื่อให้เข้าสู่ระบบภาษี ขณะที่ผู้ประกอบการ จะได้ยกระดับสู่มาตรฐานสากลด้วยระบบที่รัฐให้บริการอย่างที่ว่านี้ เพราะฉะนั้น จะมีอีกห้าคนที่สุ่มจากใบเสร็จ
ใช่ค่ะ
ทุกวันเป็นจำนวน ห้าใบเสร็จ และสี่กลุ่ม แต่ละคนคือคนละล้าน
ก็ทั้งหมด เก้า คน เก้า ล้านต่อวันค่ะ
และปฏิบัติการนี้ทำทุกวัน ท่านผู้ชมแปลว่าแต่ละวัน จะมีคนเป็นเศรษฐีเงินล้านเก้าคน
ค่ะ
คุณจุลพันธ์ระบุนะครับท่านผู้ชม แนวนโยบายนี้ เป็นประเด็นที่ต้องการจะใช้ลักษณะของ Data ให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไรที่รัฐบาลทำ รวมถึงเพื่อไทย ไม่ว่าจะประกันกำไรสินค้าเกษตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรียนจบได้งานรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท คนไทยไร้จนหวยเกษียณบ้านเพื่อคนไทย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เอ ไอ การแก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน เดินหน้าปราบยาเสพติด ทุกอย่าง ดำเนินการจะไม่มีทางสมบูรณ์แบบได้ถ้าขาดข้อมูลที่แม่นยำซึ่งไม่ใช่การคาดเดา ต้องการทำงานบนฐานข้อมูลเปลี่ยนดราม่าเป็น Data สร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ให้กับประเทศเพื่อรัฐบาล
สามารถเข้าถึงเศรษฐกิจฐานรากค่ะ
นี่เป็นที่มาของโครงการที่ชื่อว่ารวยทุกวัน เก้าล้านเก้าคน
พี่น้องครับ เราไม่บังคับใครเข้าสู่ระบบ แต่เราจะใช้รางวัลและความภาคภูมิใจของท่านเองเป็นตัวนำรวยทุกวันเงินล้านเก้าคนคนละหนึ่งล้านบาทคนละหนึ่งล้านบาทคนละหนึ่งล้านบาทผู้ได้รับสิทธิ์วันละเก้าคน จะแบ่งออกเป็นห้ากลุ่ม เศรษฐีเงินล้านสี่คนแรกจะมาจากสี่กลุ่มครับพี่น้องครับกลุ่มแรกคือกลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่เป็นฐานราก จากนี้ไปพี่น้องเกษตรกรไทยเพียงแค่ลงทะเบียนก็ได้ลุ้นเป็นเศรษฐีเงินล้านดีไม่ดีพี่น้อง กลุ่มที่สอง คนที่ทำงานเสียสละเพื่อสาธารณประโยชน์มาโดยตลอด ทั้งอสม อสส อาสากู้ภัยทหารผ่านศึกชรบคนเหล่านี้ถูกละเลยแต่พรรคเพื่อไทยมองเห็นท่านและจะทำให้ท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านเช่นเดียวกันดีไม่ดีพี่น้อง กลุ่มที่สาม ผู้สูงอายุครับ เราเข้าสู่สังคมสูงวัยผู้สูงอายุไทยมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆกลุ่มที่สี่พี่น้องประชาชนผู้ยื่นภาษีทุกคน คนเหล่านี้คือฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยมาโดยตลอด คนสี่กลุ่มนี้จะได้สุ่มชื่อลุ้นเงินรางวัลหนึ่งล้านบาททุกวันทุกกลุ่มกลุ่มละหนึ่งคนหนึ่งล้านบาท อีกห้าคนที่เหลือ ที่จะได้ลุ้นเงินล้าน มาจากประชาชนที่จับจ่ายใช้สอยทุกคน ที่จะได้โบนัสแห่งโอกาสสู่การเปลี่ยนชีวิต จากทุกการใช้จ่ายที่มีใบเสร็จรัฐบาลจะสุ่มแจกจำนวนห้าคนคนละหนึ่งล้านบาทไม่เว้นทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการดีไม่ดีครับพี่น้อง คนที่ถูกรางวัลแน่นอนชีวิตท่านเปลี่ยนทันทีด้วยการแจ้งเตือนเพียงครั้งเดียวเงินล้านโอนตรงเข้าบัญชีไม่มีขั้นตอนยุ่งยาก คนไม่ถูกรางวัลท่านไม่เสียอะไรเลยครับแต่ยังได้รับความสะดวกสบายจากระบบใบเสร็จดิจิทัลมีบันทึกการใช้จ่ายที่ตรวจสอบได้ที่สำคัญที่สุดความหวังยังคงรอท่านอยู่ในทุกๆวันในทุกๆการใช้จ่ายตลอดไปดีไม่ดีพี่น้อง
นี่ฮะท่านผู้ชม ประเด็นนี้คาดว่าร้อนแรงแน่ เพราะจะนำมาซึ่งเสียงวิจารณ์นอกเหนือจากกรณีเสียงตอบรับเพราะไม่มีใครคาดคิดจริงๆกลุ่มเกษตรกรเนี่ยทำไมถึงต้องให้มาขึ้นทะเบียนอีก
ค่ะ
รางวัลที่จะมีกลุ่มเกษตรกรวันละคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนละล้าน เพื่อไทยระบุว่าเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเนี่ย ปรากฏว่าปกติเกษตรกรคือฐานรากของประเทศ ยังมีอีกกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครัวเรือน
ที่ไม่อยู่ในระบบทะเบียน
อืม
ทำให้ไม่มีข้อมูลนำไปดูแลเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด ขาดศักยภาพในการก้าวไปสู่เกษตรมูลค่าสูง
คืออ้างอิงว่าต้องการได้ข้อมูลเพื่อจะแก้ปัญหาได้ตรงจุด
ค่ะ
กลุ่มที่สองนี่เรียกว่ากลุ่มเสียสละเพื่องานสาธารณประโยชน์
อย่างเช่น อสม อสส อาสากู้ภัย ทหารป่านศึก และชรบที่ขึ้นทะเบียน
อ่ะกลุ่มที่สามคือกลุ่มสูงอายุซึ่งใช้ชีวิตยากลำบากและจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและกลุ่มที่สี่
กลุ่มประชาชนที่ยื่นภาษีเงินได้ คนทำงาน และผู้อยู่ในระบบแรงงานทุกคนค่ะ ก็มีการระบุว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ
ขณะที่อีกห้าคนที่จะสุ่มจากใบเสร็จ เป็นประเด็นซึ่งระบุว่าแค่ขอใบเสร็จหรือ e-receipt
หรือ จากร้านค้าทุกครั้งที่จับจ่ายใช้สอย แล้วใบเสร็จใช้ได้ตั้งแต่ห้างสรรพสินค้าถึงร้านรถเข็นร้านอาหารริมทางค่ะ
อืม
ไม่มีมูลค่าขั้นต่ำไม่จำกัดจำนวนด้วยค่ะ